ขับรถยังไงคุณจะได้พาผมไป อ๋ออันนี้เป็นทางเร็วขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
ผมไปโนติฟายคันนั้นนะครับผมขับไม่ได้เลย
รถเก่งเราขับได้37
ใช่ครับ เกิน
37ก็คือขึ้นสูงมาก
เนี่ยผมขับได้แต่คันเนี้ยคามาโชเนี่ย
<laughs> อันนี้พาแก๊งมาทำเหรอคะ
อ๋อไม่ใช่ครับอันนั้นน่าจะเป็นอีกขับหนึ่งครับมายัน วันนี้ แยกกันนะครับ
อืมแล้วคุณมากับใครคะ
น่าจะเป็น วาฮาร่าผมมาคนเดียวครับ
เอ้าเหงาแย่เลย
ไม่เหงาแล้วครับคุยกับคุณจาด้าไม่มีเหงาอยู่แล้ว
วันนี้เจอคนอยู่โรงพยาบาลคนหนึ่งถามว่ารู้จักคุณลูคัสไหม
เขาเป็นใครเขาใส่แต่งตัวไงครับ
อ่า เหมือนจะมีแก๊งแต่เขาไม่ได้ใส่เสื้อแก๊งอะค่ะเพราะเขาอยู่โรงพยาบาล
เขาจะผมแบบปัดเป๋หน่อยไหมครับ
ผมสีแดงแดง ไม่แดงมากแดงดำหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด
แดงแดงแดงแถวแถวบริเวณปลายผมใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะ
อ๋อเสียงนุ่มๆหน่อยน่าจะคุณโจ๊กนะครับ
อ่า
คนนั้นไม่ค่อยเอา
เจออยู่โรงพยาบาล
คนนั้นไม่ค่อยเอาการเอางานหรอกครับ
อ้าวเหรอคะ
ใช่ครับวันๆเตะไปเรื่อย
เอา แล้วมัน
เขา
ยังไงอะคะมันไม่ดีเหรอ เขาจะออกหรือเปล่า
เขา ไม่ไม่ครับเขาเป็นคนอย่างนั้นแหละครับ
อืมแล้วไม่มีการคุยกันเหรอ
มีก็มีบ้างครับ
อืม ถ้าเรื่องแบบนี้ต้องอาจจะต้องคุยกันดีๆเป็นการส่วนตัวนะคะมันอาจจะมีปัญหาภายหลังก็ได้
คุยกันแล้วครับเขาไม่มีอะไรหรอกครับเขาเป็นคนอย่างนั้นนะเหมือนคนเป็นคนอินดี้อ่ะ
อืมแต่เขาก็ทำบ้างอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ แล้วเรา ตกลงเราจะเอายังไงดีครับ
ยังไงคะคุณจะไปไหนอะ
ไม่รู้สิแต่ว่าถ้าคุณจะได้พาผมไปจุดเต็นท์ตรงนั้นได้ก็ดีนะครับผมจะได้แบบ
อ๋อ
จำได้ใกล้ๆเห็ดก็ได้ครับ
ไป ไปแล้วเอาไว้นั่นเลยได้ไหมคะ
เอ่อ
<laughs>
คุณถ้าคุณจะทิ้งผมไว้นั่นก็ได้ครับผมยอมเดินก็ได้ครับ อ๋อได้ได้ครับได้ครับผมยอมเดินก็ได้ครับ
เราเล่นเอาแล้วคุณมายังไงเนี่ย
ก็รถผมอยู่นั่นไงครับเนี่ย
อ่าไปสิขับขับตามไปก่อนก็ได้
ไม่เป็นไรครับผมไปกับคุณจาด้าก็ได้
เอา
หรือว่าคุณจาด้าจะให้ผมขับแล้วก็
อะได้
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับคุณไปล็อกรถคุณก่อนก็ได้
อ๋อไม่เป็นไรครับ มันไม่มีอะไรอยู่ในรถอยู่แล้ว
ไปล็อกเลยมันมีน้ำมันไง
อ๋อได้ครับมันขโมยกันได้ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
ครับผมครับผมสักครู่นะครับ ให้ผมขึ้นเลยไหมครับ
คุณขับรถเลยก็ได้นะคะ
ผมพร้อมแล้วครับ
คุณตั้งหมุดไปไหนเนี่ย
เออผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ปกติคุณจะได้ขับรถเร็วไหมครับ
อืมถ้าเป็นมอไซค์จะเร็วอยู่
อ๋อ ผมไม่ชอบขับรถเร็วอะ
ไม่เป็นไรรถใหญ่เราไม่ขับเร็วเราขับไม่ค่อยแข็ง อืมแต่ว่าคุณขับงองแงงมากเลยอะ
งองแงงคือยังไงอะ
งองแงงคือมันเซซ้ายเซขวาไง
อ๋อผมเป็นอย่างนี้แหละครับ
เออ
แล้วรถคันนี้แต่ง ทำเครื่องยนต์ไหมครับ
ทำแต่เครื่องอย่างเดียวค่ะ
อ๋อ ตอนนี้ผมขับได้แค่ แบบเนี้ย
อ๋อยังไม่ถนัดเหรอ
ผมขับทั้งเมืองไม่ได้เลยครับมัน
นั่นไงนั่นไงทางขวาค่ะสีเขียวเขียวนั่นไงเต็นท์ อ๋อ เราน่าจะปักหมุดให้เราให้เธอผิดอะ แต่ว่าวิวมันไม่ดีเหมือนรูปที่เราลงรอบที่สองนะ
แล้วจุดที่สองมันอยู่ตรงไหนอะครับ
ที่สองมันอยู่ตรง ระหว่างเลเบลกับใบไม้มันอยู่แถวแม่น้ำอะ
ถ้าคุณจะได้ไม่รังเกียจ
ไปสี่เดี๋ยวพาไปแป๊บนึง
ได้ครับได้ครับ บรรยากาศมันดูชิลดีแต่มันดูแห้งแล้งไปหน่อย ตามหมดเลยนะครับ
พับไปเลย ไม่ใช่ก็น่าจะใช่แหละน่าจะใกล้ๆกันแต่นี่เธอรู้แล้วใช่ไหมว่าอยู่ตรงนี้
ครับผม
อ่าใช่คนนั้นก็ถามเหมือนกันคนที่หัวแดงอะ
อ๋อ
ถามว่าอยู่ตรงไหนเราก็บอกว่าอยู่แถวเหตุ
เหมือนคุณจาด้าจะมีเพื่อนใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด
อะไรนะคะ
เหมือนคุณจาด้าจะมีเพื่อนใช่ไหมครับถ้าผมจำไม่ผิด
มีน้องค่ะน้องเป็นหมอ
เอ๊ะไอ้ก๋วยเตี๋ยวอะเหรอ
ไม่ใช่
หรือไอ้บะหมี่
บะหมี่บะหมี่เป็นน้องที่รู้จักกันอีกทีหนึ่งแต่ว่าถ้าน้องที่รู้จักกันตอนแรกคือสไปซ์
อ๋อผมเรียกมันไอ้ตึงอะดิไอ้สไปซ์อะ
อืมโอ้ยคุณขับรถอะไรเนี่ยงองแงงอีกแล้ว
<laughs> ขอโทษครับ มันงงแงงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ครับ คุณทำไมคุณไม่ขับรถดิฟไปเลยอะ โอ้โอ้คุณทางนี้น่ากลัวนะคะคุณโอ้ โอ้คุณ
โอ้ ไม่อันตรายเหรอครับ มันไม่เร็ว หรือว่าสายตาเรามันไม่เท่ากันนะครับ
ได้ค่ะ อ่าจะถึงแล้วโอ้นั่นไงคะถึงแล้วทางขวา
อ๋อตรงนี้ผมเคยขับรถผ่านอยู่ครับ ว้าว บรรยากาศ ผมชอบตรงนี้มากกว่าครับดูร่มรื่นกว่า
อืมเราก็เพิ่งเห็นว่าตรงนี้มันมีเต็นท์ เราจอดกระทันหันก็เลยเพิ่งเห็น
อืม ผม
จริงๆจะไปน้ำตก
น้ำตก น้ำ
มันเป็น มันไม่เชิงน้ำตกอะค่ะมันเป็นเหมือนหน้าผาแล้วเราขับผ่านทางนี้แหละแล้วเราตกหน้าผาตาย
อ๋อตกหน้าผาแล้วสลบไปเหรอครับ
ใช่ครับ
อืม
แต่ว่าไม่ได้ไปโผล่โรงพยาบาล
มันสวยไหมครับหน้าผาตรงนั้นที่เอ้ยน้ำตกตรงนั้นนะครับ
ก็สวยอยู่นะคะแต่ว่ามันเข้าไปลึกเกินอะมันอยู่ตรง อ่า1094ค่ะ
อืม ดีจังวันนี้คุณจะได้เปิดโอกาสให้ผมได้มาดูสภาพแวดล้อมในเมืองรอบเมือง
นี่ปกติไม่พาใครมาเนี่ยมันควรเป็นที่ที่แบบไม่ให้ใครรู้ไงเข้าใจปะ
อ๋องั้นผมจะถือว่าผมได้รับโอกาสพิเศษแล้วกันครับ
อ่าดีมากค่ะ
ปกติผมก็ไม่เคยพาใครไปไหนอยู่แล้ว อันนี้มันเป็นโซฟารีแลกซ์เหรอครับ
ใช่ค่ะ ชิลชิลมาก นี่คุณไม่ไปทำอะไรเหรอคะแกงไม่มีอะไรให้ทำเหรอ
อ่าตอนนี้เป็น free time นะครับ
อืม เวลาของแกงคือตั้งแต่ ค่ำแล้ว
ช่วงประมาณทุ่ม ทุ่มหนึ่งถึง4 ทุ่มประมาณนั้นนะครับ
อืมค่ะ
และอีกอย่างผมพวกผมไม่ใช่แก๊งนะครับผมเป็นคลับ ครับ
ต่างกันยังไงคะ
อ่าคลับก็คือเป็นชมรมที่แบบคนชอบมอไซค์นะครับเขามารวมตัวกัน
แล้วต่างจากแก๊งที่เขารวมตัวกันยังไง
ถ้าเป็นแก๊งคือเขาจะเป็นอันธพาลออกลูกอันธพาลนิดนึงครับ พวกผมจะไม่หาเรื่องใครก่อนครับ
แล้วแบบนี้เราเปิด story กับแก๊งอื่นได้ไหมคะ
ได้ครับผม
อืม
แต่ผมไม่อยากหาเรื่องใครก่อนอยู่แล้วอะไรแบบนั้น
ขนาดวันนี้เราอยู่หน้าโรงพยาบาลเฉยๆยังโดนแก๊งม่วงมายิงเลย
ผมไม่แน่ใจว่าแก๊งม่วงเป็นแก๊งหรือเปล่าอ่ะเขาน่าจะเป็นพวกประชาชนที่ชอบสร้างความวุ่นวายมากกว่าครับ มันเงียบจริงๆนะครับถ้าไม่มีคุณจาด้ามาผมคงเหงาแย่เลยครับ
เรายังนั่งอยู่คนเดียวได้เลย
ไม่รู้สิครับผม รู้สึกว่าถ้ามันเป็นที่เงียบๆมีคนให้คุยอะไรแบบนี้มันก็ดีกว่าครับ เคยขึ้นไปดูบนยอดเขาสูงไหมครับ
เคยค่ะเคยไปจุดสูงสุดอยู่
เอารถอะไรขึ้นไปครับ
รถมอไซค์ครับ
เป็นมอไซค์วิบากใช่ไหมครับ
ไอคันที่มันเหมือน chopper อะ
อ๋อมันขึ้นได้เหรอครับผมรู้สึกว่ามันลำบากผมก็เลยไม่อยากเอาขึ้นไป
ขึ้นได้
<laughs> อีกอย่างผมกลัวความสูงด้วย
แต่ว่าเราไม่ได้ขับวันนั้นเราไปกับเพื่อน
น่าจะ
พูดแล้วก็เศร้าค่ะ
อ๋อ อ๋อไม่ต้องเศร้าแล้วครับเออคุณจะได้เคยไปดูที่เขาบอกว่าเคยได้ยินเรื่องเล่าเรื่องลือไหมครับว่าประเทศเรามันมีผีอะครับ
เคยค่ะไปเมื่อวานนี้ไปมาเมื่อวาน
ใช่เหรอครับ
ใช่เพิ่งไปเมื่อวานค่ะตอน4 ทุ่มใช่ไหมจำไม่ได้ไม่แน่ใจว่าอยู่ทางไหนแต่ว่าไปกับพี่
แต่มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับผมยังไม่กล้าไปเลยคุณจะได้กล้าไปเลย
คุณยังไม่เคยไปเหรอคะ
ไม่เคยไปครับ
ต้องไปสักครั้งนะคะ
ก็ถ้ามีโอกาสนั้นก็คงจะดีครับ
แต่ว่าน่ากลัวจริงๆนะคะ
นั่นแหละครับแต่มันก็น่ากลัวไง ไม่มีแม้แต่เสียงยุงเลยนะครับที่นี่
ใช่ค่ะเงียบมาก ไม่มีคนผ่านด้วยเราผ่านรอบแรกตอนเรากำลังจะไปไม้
อ๋อมันสามารถวิ่งล้อเขาเรียกอะไรอะน้ำตกเหรอครับ ใช่ไหม หรือว่า
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
นั่นแหละ
ที่ไปน้ำตกแล้วก็ไปไม้ใช่ไหมครับ
น้ำตรงนั้นแหละ ใช่ครับ มันจะไปโผล่ทางหลังไม้เลย
ผมรู้สึกไม่ดีเลยเนี่ยที่คุณจาร่าบอกว่าผมขับรถงองแงงอะ
เอ้ามันเป็นปกติค่ะทุกคนก็ขับงงแงงกันทั้งนั้น เพราะว่าชีวิตจริงมันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้
งองแงงมันคือแบบ มันคืออาการแบบไม่รู้เลยผมรู้สึกว่า
เราก็ยังว่าตัวเองขับรถงอแงงเลย
ผมไปขับรถให้เพื่อนผมอะครับไอ้รถ500,000หรือรถอะไรอะจำไม่ได้
อ่ะ
ผมขับไม่ได้เลยอะ
มันเร็วมากเราก็เคยขับคันสีขาวอะ
ใช่ครับ
อันนั้นยากกว่าค่ะมัน
แล้ว
control ยาก
คือวันนี้ทั้งวันนะครับผมขับไม่คันไหนไม่ได้เลยนอกจากคันที่นั่งมากับคุณจาด้าเนี่ยครับ
ปกติมั้งคะ บางทีก็ช้ามากจนแบบ50ก็ยังเร่งไม่ขึ้น
มันน่าจะผีสิงอะครับ
เป็นไปได้ค่ะ
ใช่ครับวิคุณจาด้าพระจันทร์ เสี้ยวสวยมากเลยครับ ล้อมด้วยหมู่ดาวคุณจาด้าไม่หนาวเหรอครับ
ไม่ค่ะร้อน อยู่ใกล้กองไฟ
กองไฟอยู่ตั้งนู่นนะครับ เออกองนี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับหนาวแย่เลยคุณจาด้าไม่ได้เปลี่ยนสีผมใช่ไหมอะ
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยน
ว่าแล้ว
ตอนแรกสีดำไงตอนนี้เปลี่ยนสีเทา
นี่รองเท้าคุณจาด้าน่ารักนะเนี่ย มันเป็นรูปอะไรอะครับ
มันเอ้าอยากรู้ว่ามันมีอะไรถึงทำให้จำได้ว่าเป็นเรา
อ่าผมจำที่ ทรงผมแล้วก็หน้าตาคุณนะครับ
จะบอกว่าไม่มีใครหน้าตาเหมือนเราเหรอ
ใช่ครับใครจะหน้าตาเหมือนคุณจาด้า
เอ้าถ้าเราเปลี่ยนผมเปลี่ยนชุดเปลี่ยนรองเท้ายังจำได้ไหม
เออผมมันจะงอกไวขนาดนั้นเลยเหรอครับ
แต่วันนั้นเราเปลี่ยนทุกอย่างแต่เราก็ถือกระต่ายเธอก็ทักเรานะตอนฟาร์ม
ผมจำกระต่ายได้มั้งครับ
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนก่อน
คือไม่อยากให้ผมทักใช่ไหมครับไม่อยากให้ผมจำได้เหรอ
ไม่เราแค่อยากรู้ว่าทำไม คนถึงจำได้เพราะว่าไปโรงพยาบาลสไปก็บอกพี่จาด้าเหรอหนูจำหน้าพี่ได้
เราจะจำคนที่เรารู้สึกดี ด้วย ได้เสมอนะครับ
อืม อย่างนี้นี่เอง
บางคนเนี้ยผมทักกับเขาเขาไม่ตอบเนี่ย first impression นะครับ ผมเจอคุณจาด้าครั้งแรกคุณจาด้าพูดคุยกับผมผมดีใจมากเลยครับ
เราเจอกันอยู่ไหนคะ
สาหร่ายครับ
อ่าจำได้แล้วอะอะจำได้แหละ
นั่นแหละครับผมก็เลยจำคุณจาด้าได้
ทำไมคนอื่นเขาไม่คุยกับคุณเหรอ
เขาก็คุยแหละครับบางคนเขาก็ทำงานทำมัวแต่ทำงานไม่สนใจคนอื่นนะครับคนประเทศนี้ก็เป็นแบบนี้ครับทำแต่งานไม่สนใจคนอื่น
น่าจะเป็นปกติมั้งคะ มันน่าจะวนลูปแบบนี้แหละทำงานได้เงินซื้อของ
ใช่ครับ
คราฟของปกติ
แต่บางคนเนี้ยผมเห็นแบบ เขาเบิกรถจาก ยาคุณกาดเสร็จแล้วปุ๊บผมกำลังจะทักอะไรแบบเนี้ย เขาก็ขับรถออกไปเลย
อืมเขารีบหรือเปล่าคะ
ใช่ครับดูน่าจะเป็นคนตั้งใจทำงานนะครับผมก็ไม่ว่าอะไรอยู่แล้วผมก็ไม่ได้ชอบทำงานเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับไม่รู้จะอวดรวยไปเพื่ออะไร
เราอยากรวยเราเอาเงินไปประมูลรถ
อ๋อ
แต่ว่าเรามีเงินแค่200,000เอง
โอ้ยคุณจะได้ยืมไหม <laughs> แต่คุณจะได้มีรถ500,000ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ครับรถเพื่อน
อ้าว
ไม่มี500,000นะครับ
อืม
แพงสุดก็น่าจะนี่แหละรถโล
ผมก็ ไม่รู้ดิน่าจะ ไม่รู้อะครับรถผมขับรถเร็วแรงไม่ได้อะผมก็เลย ได้แค่รถคลาสสิกพวกนั้นต้องยอมรับสภาพอะครับ
อยาก
คุณจาด้าพกปืนด้วยเหรอครับเนี่ย
มีอยู่ค่ะมีไว้
ป้องกันตัว
ใช่
ถ้าคุณจาด้ามีปัญหาอะไรก็บอกผมได้นะครับเผื่อผมช่วยได้อะไรแบบนี้
อืมขอบคุณนะคะ
ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วครับอุ้ยอุ้ยคุณจาด้าดูที่ขอบฟ้าเลยครับมันเป็นสีชมพูอะ
อืมพระอาทิตย์กำลังขึ้นค่ะ
มันสวยเหมือนกันแหละครับ
ท้องฟ้าเหรอหรือเรา
แสงท้องฟ้ามัน ดูกลมกลืนไปกับคุณจาด้าทำให้มันดู ทุกอย่างสวยไปหมดเลยครับ
อืมขอบคุณนะคะ
ทุกอย่างมันต้องมีองค์ประกอบร่วมกันครับมันถึงจะดูสวยที่สุด
แล้วนี่คุณไม่ไปทำอะไรเหรอ
ไม่ครับ คุณตาจาด้าก็ดูเป็นคนตลกเหมือนกันนะครับเนี่ย
ยังไงอะ
ไม่รู้สิตลก
นี่เรานอนเฉยๆเองนะยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่รู้ครับโอ้พระอาทิตย์ขึ้น เออนิ้วผมโดนแสงอาทิตย์เผา เออมันเป็นเขาใช่ไหมครับไอ้สองอันที่อยู่บนลูกบอลนะครับ
อืมมั้งคะ
ทำไมมาคะ
เอออาจจะใช่มั้งคะ
เออผมคิดว่ามันเป็นลูกบอลโยคะแล้วมัน มีเขาสองอันเอาไว้จับเพื่อไม่ให้หลุดออกจากลูกบอลนะครับ
คุณเราจะตัวไหม้แล้วนะ
ตากแดดแล้วครับ
ไม่ใช่ครับแดดแรงมากเพราะว่าตอนนี้มัน7 โมงแล้วค่ะ
ไปอีโคกันไหมคุณจาด้าเบื่อหรือยังหรือว่า
ไปไปอีโคกันค่ะอีโคมีทะเลนะ
ครับผมชอบทะเลพอดีเลยครับ อุ้ย เหมือนคุณจาด้าจะรีบนะ ถ้าเราเดินเหยียบกองไฟเมื่อกี้เราจะโดนไฟเผาไหมครับ
โดนครับ ถ้าไม่รีบวิ่งออกก็ตุยเลย
นะครับ
คุณมาผิดที่นะครับจุดพาวรถอยู่ทางนู้น
เอ้าคุณจะได้จะมาอีโคไม่ใช่เหรอ
เราพูดผิดครับเรา แป๊บนึง
งั้นผมขอขายของก่อนนะครับ
อ่าครับ
ปักหมุดไปกลาดกลางก็ได้ครับ หรือว่าคุณจะได้จะไปไหนต่อ
ไม่ได้ไปไหนครับคุณจะไปกะหลัดเหรอ
ไป ใช่ครับ ไป
อ่าได้ได้ได้ครับไปกะหลัดกลางก็ได้
ครับผม
เนี่ยค่ะที่มาของคำว่าขับรถมาแพง
ไม่ใช่
อืม อ้าว
นะครับ
แต่ว่าคุณน่ะบังคับรถได้ไหมล่ะเวลารถมาเร็วอะ
พอได้ครับพอดีเวลา
ปกติเราต้องหยุดไฟแดงไหมคะ
ไม่ครับ เพราะว่าไม่ผิดกฎหมายในเมืองนี้ครับ
คุณเลี้ยวซ้ายอ่าใช่เขานึกว่าคุณจะไปอีกทางหนึ่ง มันชอบปักให้เราไปทางลัด
GPX มัน
เออมันชอบปักให้เราเหินรถมาตลอดเลย
เดี๋ยวผมส่งตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยว ไม่ไม่ใช่สิอุ๊ย
โอ้ โอ้คุณ
ขอโทษครับ เดี๋ยวผมซ่อมรถให้ก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ยังไงขอบคุณคุณจาด้ามากนะครับ
ครับ
ขอบคุณที่สละเวลาและให้โอกาสผม
ครับ
ให้โอกาสได้พูดคุยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่ครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ
โชคดีครับ